สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ runner's journey นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในอุทยานนะครับ ภูกระดึง ที่วังกวางนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเส้นทางเดินป่านะครับ เดินสลับวิ่งนะฮะ เที่ยวภูกระดึงด้วยการวิ่ง ไปองค์พระพุทธรูปเมตตา สองร้อยห้าสิบ น้ำตกถ้ำใหญ่ สาโนดาต ผาลมสักเก้าโลนะฮะ ห้ามเข้าหลัง สิบห้าศูนย์ศูนย์ อ๋อ ถ้าไปนี่ก็จะเป็นผา ผาหมากดูก ร้านอาหารนะครับ อ่าเดี๋ยวเราแวะน้ำตกก่อน น้ำตกถ้ำใหญ่ น้ำตกเพนพบใหม่ สองจุดสอง กิโล น้ำตกถ้ำใหญ่นะฮะ ก็เส้นทาง ไม่รกนะฮะเรียบ อ่ามีชั้นหน่อยแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ สวยงามร่มรื่น นะครับ สนุก อ่า โอ้โห ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ สักที่นะ สวยฮะ ไปต่อ นะครับเอ่อทางแยกนะฮะที่จะไป น้ำตกโพนโผนพบกับน้ำตกเพนพบใหม่นะแปดร้อยยี่สิบนะเดี๋ยวเราไปให้สุดไปให้ ให้ครบนะอันนี้คือ เดี๋ยวนะนี่คืออะไร เดี๋ยวขอเข้าไปดูแป๊บ โอ้ยสวย ต้นอะไรอ่ะ นี่คือน้ำตกเพนภพนะฮะ ต้องมาหน้าหน้าฝนเนี่ย เราถึงจะเห็นน้ำ น้ำตกโผนภพ สวยเนาะ
ครับ
สวยมากเลยชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ่าผมเสกครับ อันนี้พี่แท็ก
ผมแท็กครับ
เออ
ผมหนุ่มครับ
ผมพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มสอง
อ๋อคนชื่อหนุ่มหน้าตาดีทั้งคนเลยนะ
เอ้ ย
ที่อยู่อยู่อยู่เลยกันนะอยู่ใกล้ๆกันเลย
อยู่ใกล้ๆครับ
ผม ผมก็อยู่แถวแถวโซนชุมแพนี่แหละครับ
อ๋อ
แถวใกล้แถวแถวนี้
ครับ
ผมผมบอกเลยเจ้าถิ่นเลยนะครับถามว่า
อำเภอใกล้เคียง เออ
บ้านผมอยู่คอนสารครับ
อ๋อ
พี่หนุ่ม
แต่ว่าพวก
เพราะ
อยู่บ้านสัน
ผมก็
คนนี้มาทุกอาทิตย์
ชุมแพ
โอ้มันสวยมากเลยอ่ะมันแบบ มันมันได้แวะตลอดเลย
ที่เที่ยวมันเป็นที่ซ้อมที่แบบสวย
โอ้ถ้า พี่หนุ่มไป
เหมาะ
ชมกล้วยไม้นะอย่าพาไป
ตรงไหนฮะ
สวยมาก
ถ้ำสอนเหนือ
อย่าไปกับแก๊งนี้ครับผมบอก
พี่หนุ่ม
อ๋อ
เป็นป่าเลยนะครับ เป็นป่าเลยครับ
ที่ไหนฮะ
สิงโตสยามพี่หนุ่ม
ป้ายยาเก่งครับ
กำลังกำลังบานครับพี่หนุ่ม
แบบมันอยู่แถวไหน
อยู่
อูต้องไปเกือบถึงผาลมสักครับ
ครับ
อ๋อ
ก่อนถึงสักสองโล
ประมาณ ห้าหกโล
อ๋ออันนี้ไปอีกไกลไหมจนจนจนตันแล้วก็ย้อนใช่ไหม
ไม่นี่ก็ตันแล้วนี่ข้างหน้านี่ก็ตันแล้ว
ตันแล้วครับข้างหน้าก็
อ๋อตันแล้ว
ครับ
เป็นพบใหม่แล้วก็พี่หนุ่มก็เลี้ยวเลี้ยวขวาครับ
ขึ้น ก็ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นไป
ขึ้นเป็นมันมันจะเป็นวงอ้อมครับ
ก็ไปบางกวาง
อ๋อวงกว้างแล้วถ้าเราย้อนกลับไปได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ไปไหมไปด้วยกันไหม
ได้ครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอย่างนี้ก่อนไปถ่ายอะไรนิดหน่อย
อยู่เอ่อลานพระแก้วไปดูไหม
โอ้ถ้าถ้าไปนี่กระหึ่มเลยอ่ะเพราะว่ามันสวยมาก
โอ้ อ่า
สวยอยู่
ไกลไหมฮะไกลไหม
หกโล
ไม่ ถามว่าไกลไหม
หกโลเจ็ดหกโล
ถ้าวิ่งก็ไม่ไกล
<laughs> โอเคไว้เดี๋ยวไว้เข้าหลังดีกว่าไว้เข้าหลังเพราะว่าวันนี้มีหลายภารกิจต้องต้องถ่าย
อ๋อครับ
อ๋อ
รองเท้าอะไรด้วย
อ๋ออ๋ออุ้ยผมดูอยู่ตัวนี้เอามองฟังเนี่ย
อ๋อครับครับ
สวย
ผมเห็นตัวนี้ ชอบที่สุดของ Ultra แล้วตั้งแต่ Ultra ออกมา
ใช่ใช่ใช่มันลีนมันลีน
ทุกทีทุกทีมันจะช้าๆหน่อย Ultra มันจะดูช้าๆแต่ว่าตัวนี้มันจะดูเร็วจะดู
อ่า
speed ขึ้น
ใช่ใช่
เออ
ลีนลีน
เออ
ต้องโดนซะหน่อยแล้วฝั่งน้องผักบุ้ง
เบาขึ้นใช่ไหมพี่
เบาเบาเบา
ฝั่งฝั่งน้องผักบุ้งต้องโดนซะหน่อยแล้ว
สบายสบาย
พี่หนุ่มครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางแยกนะฮะ กี่โลแล้วครับ
สิบแปดสิบแปดแล้วครับพี่
โหวันนี้กะกี่กิโล
ห้าสิบครับอยู่ในนั้นมีน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งพี่หนุ่ม
เหรอชื่ออะไร
ท่านสวรรค์
อ๋อสวยไหมสวยไหม
มีน้ำอยู่
โอเคห้าสิบโลวันนี้
วันนี้ห้าสิบครับ
เตรียมไปงานไหนครับ
เออวิ่งไม่ไม่ไปแล้วครับพี่หนุ่ม
วิ่งวิ่งเล่น
วิ่งเล่นเฉยๆประมาณนั้นครับมาทุกอาทิตย์ครับ
ห้าสิบโล โอ้ใส่รองเท้าอะไรอ่ะ
โอก้าตัวใหญ่ครับหนุ่มก็เลยหาที่มัน support
ตัวอันนี้ชื่อ Hoka อะไรอ่ะ
Speedgoat สี่ครับ
อ๋อ Speedghost สี่โอเค อ่าเดี๋ยวรีวิวอุปกรณ์นิดนึงวิ่งห้าสิบโลนี้พกอะไรบ้าง ที่นี่มันเติมได้หมดเนาะ
เติมได้หมดใช่ครับแล้วก็กินใช่ครับก็กินนั่นกินนี่ได้
มันแวะจุดเยอะ อืม อืม
ขึ้นมาก็ห้าโลก็มาวนที่นี่ก็ ยี่สิบโล
อ่าวนนี้ยี่สิบโล
รอบรอบใหญ่ใช่ครับ
รอบใหญ่
ใช่ เราก็วนสองรอบแล้วก็ซิกแซกตามนี้ก็ได้แล้วครับห้าสิบ
โอ้ ไอ้ตรงจากนี้ไปถึงสระอโนดาตอ่ะ
สานนดานิด
พี่เคยขี่จักรยานไปอ่ะ
นิดเดียว
มันแล้วมันตัดซ้ายไปผาใช่ไหมแต่ถ้าตรงไปเนี่ยมันเป็นมันเป็น
ใช่ น้ำตกซ้ำสอนเหนือพี่
สวยไหมสวยไหม
ตรงเนี้ยที่ สวยนะครับน้ำตกซ้ำสอนเหนือจะมีจะมีน้ำตกเล็กๆอีกสองน้ำตก ที่อยู่ข้างในแล้วก็มีพวก
อืม
มันต้องเดินลงไปตามธารน้ำนะพี่แล้วก็
อ่า
อะไรนะ อ่า กุหลาบแดงแล้วก็ ดอกกล้วยไม้ป่า
อืมโอเค
ฮะที่มันอยู่ข้างในที่มันสวยๆที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
แล้วเราก็จากถ้ำสอนเหนือเข้าไปผาลมสัก
ไปผาลมสักสามโลพี่นิดเดียว
อืม อืม
ครับ
จากผาลมสักก็ยิงยาวเลาะหน้าผาไปเลย
ก็หน้าผาเก้าโลใช่ถ้า
เก้าโล
ถ้าถ้าถึงผาลมสัก ก็มีอีกเส้นทางหนึ่งที่เลี้ยวขวา
ไอที่ทางนักวิ่ง
ลงหนองผักบุ้ง
หนองผักบุ้ง
ใช่ทางโน้นเขาก็เปิดให้ขึ้นมา
อ๋อเปิดให้ขึ้นมาเหรอ
เปิดให้ขึ้นมาครับ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าเราอยากลงไปเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ป้อมตรงนั้น
ได้ใช่ไหม
ได้ครับลงไปมันเป็นทาง
อ๋อ
single track มันเป็นทางแบบ
ไอที่วิ่งเปิดภูกระดุงภูกระดึงเนี่ยก็คือวิ่งลงตรงนั้นด้วยถูกไหม
ดิบๆเลย อ่าวิ่งลงใช่พี่ไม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 ่มีการวิ่งขึ้นมาวิ่งลงแล้วก็
อืม
ถึงหนองผักบุ้งแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ้อมไปขึ้นทางนู้น
อืม
อ่าใช่
เอาไว้ขึ้นทาง
จะขึ้นสีฐาน
ทาง สีฐานไอ้ที่ชันๆนะนะ
ใช่ ที่พี่หนุ่มขึ้นมาเมื่อเช้า
ห้าจุดห้าโลนะ
ใช่ใช่ครับก็ไปไปจบตรงนั้น
อ๋อไปจบตรงนั้น
ไปจบตรงตรงนั้นใช่ครับเริ่มสตาร์ทตรงไม่สตาร์ทตรงข้างล่างเนาะพี่หนุ่มแล้วก็วิ่งขึ้นมาห้าโล
ข้างบน อ่าก็ขึ้นมาอ๋อเราไปจบตรงนั้น
ใช่ครับแล้วก็วนมานี่มาที่ทำการวังกวางแล้วก็ลงไปผาลมสักตรงนั้น
โอ
ช่ว้งนั้นมันฝนตกเนาะพี่ทางมันจะชื้นมากเลยครับ แล้วมันจะ
อืม
มันจะธรรมชาติมันยังจะยังเขียว
สุดยอด
ยังยังเขียวขจีอยู่
ถ้าพี่มาครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ว่าไม่พี่มาครั้งหน้าแน่เลยเดี๋ยวนัดกันไปลงตรงนู้นเนาะ
โอ้ได้ได้เลย
เนาะเนาะ
แต่ต้องก่อน
ก่อนปิด
ใช่
ได้ได้
พฤษภาเขาปิดแล้วครับ
เผลอๆอีกไม่นานมาเลยก็ <laughs> ชอบ
เมื่อวานสบายไหมพี่หนุ่ม
มันร้อน
คือคือกินดิ้งมาเนาะแล้วรู้สึกว่าปวดหัวเนาะทีนี้ขึ้นมาแล้วยังใช้เวลาที่มันต่ำกว่านั้นเนี่ยรู้สึกรู้สึกสบายสบายอยู่ใช่ไหม
แห้ง ไม่สบายหมดเลย
อ๋อ
คือแห้งไง แห้งตลอดทางเลยจะอ้วก
โอ้พี่หนุ่มแข็งแรงมากผมผมผมทำไมผมรู้สึกว่าโอ้ชั่วโมงสี่สิบกับอากาศที่เมื่อวานร้อนมากนะ
แล้วมันแล้วมันจะอ้วกแล้วมันจะอ้วก
ขาขึ้นอ่ะ อ๋อ
แล้วมันจะมันคือมันต้องรีบขึ้นมา
โอ้พี่หนุ่มแข็งแรงครับผม
เดี๋ยวปิดปิดก่อน เรากำลังอยู่กับ runner's journey ที่ภูกระดึง วู้ นี่ครับผาลมสัก ห้าจุดเก้า หกโลอ่ะสาโนดาสามร้อยเมตร ถึงแล้ว นี่ห้ามจักรยานเข้าแล้วก็ห้ามผ่านหลังเวลา บ่ายสามนะฮะเพราะว่าอันตราย มีสระโนดา ผาลมสัก สามจุดแปด โอ้ ใกล้ละ น้ำตกถ้ำซ้อเหนือดอกไม้ ผาลมสัก สามจุดสอง กิโล โห น้ำเย็นมาก อืม ก็ชื่นใจ ไปต่อ โอ้ ดอกไม้ ผาลมสัก สองจุดสอง ถึงผาลมสักนะ ผาลมสัก ที่เขามาถ่ายกันน่ะ โอ้ย ก็มาจุดแวะแรกนะฮะเส้นทางเลียบหน้าผาก็คือผาแดงนะป้ายอยู่นั่นแล้วต่อไปก็จะเป็นผาเหยียบเมฆ ตอนนี้เรามาถึงผาเหยียบเมฆนะฮะ ผาเหยียบเมฆ ผานาน้อย ผานาน้อยละ ต่อไปผาจำศีลห้าร้อยห้าสิบ ผาจำศีล ผาหมากดูกนะครับตรงนี้ เวลาดูพระอาทิตย์ตกเขาก็จะมาดูกันตรงนี้ สองที่ ใกล้ที่ทำการอุทยานก็จะเป็นผาหมากดูกสองกิโลกว่า แล้วก็ ผาลมสักที่เข้าไปดูกันนะฮะ อ่าเรามาดูกัน อ๋อ เราวิ่งมาเจ็ดโลนะจากผาลมสัก แล้วก็ ไปหลังแปอีก สองพันห้าร้อย ถึงหลังแปแล้ว เดี๋ยวจะเดินลง อีก ห้าจุดห้า โล โอเค ไป โอเค ถึงข้างล่างแล้วครับ ถึงข้างล่างแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ากี่ กิโล ที่เราวิ่งไปเดินไปวันนี้นะ สามสิบ สามสิบจุดแปดเจ็ด ถึงสักที ภูกระดึง เจ็ดชั่วโมงสิบสี่นาที สามสิบกิโล สามสิบจุดแปดเจ็ดกิโล